ครับ สวัสดีครับ ผมบอยซวยนะครับ ก็คลิปนี้มา อ่า เป็นโปรแกรมที่เจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่นะครับ เป็นโปรแกรม อ่า Area Area Cone นะครับ เป็นการหาพื้นที่จากรูปทรงต่างๆนะครับ อ่า ทรงกลวย ทรง อ่า กระบอก ทรงปริซึม พีระมิดนะครับ ก็กดเข้าโปรแกรมครับ อ่า กดหนึ่งจะเป็นทรงกลวยก่อนนะครับ อ่า ก็จะมีให้เลือกนะครับ หนึ่ง R แล้วก็ความสูงนะครับ สอง R แล้วก็ระยะ ระยะ อ่า ของ ของรูปทรงนะครับ ระยะตาม ตามกลวยเนี่ยครับ ถ้า H จะเป็นระยะตั้งนะครับ สาม R R R H ก็คือ อ่า มันจะมี มี อ่า ปาก ปากล่างนะครับ เป็น R ล่างนะครับ แล้วก็ปากกลวย R บนนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ สี่ R R I ก็คือ อ่า ปากกลวยล่าง ปากกลวยบน แล้วก็ระยะ ระยะเฉียงตาม ตามกลวยนะครับ ก็ลองกดหนึ่งนะครับ ก็ป้อน R เท่ากับหนึ่ง H อ่า H สอง ก็จะได้เป็นพื้นที่มานะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่รอบข้างนะครับ พื้นที่ข้างนะครับ พื้น อ่า ผิวข้างนะครับ แล้วก็ปริมาณนะครับ ก็จะกลับมาหน้าเมนูนะครับ กดหนึ่งครั้งหนึ่ง ไปสอง อ่า R หนึ่ง I I สองจุดหนึ่ง ก็จะได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็รูปแบบก็จะโชว์แสดงผลเหมือนกันนะครับ อ่า หรือจะเป็น อาร์ สาม บ้าง อาร์ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง อาร์ สองจุดห้า เล็กลงนะครับ อ่า ความสูง สอง เมตร อ่า นะครับ ก็จะได้พื้นที่ เอส หนึ่ง ก็คือ อ่า พื้นที่ พื้นที่ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เป็นพื้นที่ผิวนะครับ แล้วก็ปริมาณครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้ครับ มาที่สอง สองจะเป็น อ่า พิซึม รูปทรงพิซึมนะครับ ก็กดเข้ามานะครับ N N ก็จะเป็นจำนวนด้านนะครับจำนวนด้าน N เท่ากับห้า A A เป็นระยะระยะนะครับ อ่า มันจะมีด้านรูปห้าเหลี่ยมอะไรเงี้ยครับ ระยะ อ่า ระยะเท่ากับห้า ความสูง อ่า จะมีความสูงด้วยนะครับ ความสูงเท่ากับห้า ก็จะได้เป็นพื้นที่มานะครับ ได้พื้นที่มา อ่า พื้นที่ผิว ได้พื้นที่ผิว อ่า ปริมาณนะครับ ก็กลับมานะครับ อ่า สอง สองจะมีอันเดียวนะครับ มีให้เลือกอันเดียว ต่อมา อ่า ที่สามนะครับ หนึ่งสาม อ่า สาม จะมีสองอันนะครับ สามจะเป็นพีระมิดนะครับ พีระมิด ก็กดหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับ จำนวนด้าน แล้วก็ หาความสูงนะครับ ก็จะได้นะครับ อ่า พื้นที่ พื้นที่ผิวนะครับ ปริมาณนะครับ กดรันมาจะกลับมานะครับ อ่า S S ตัวนี้จะเป็นพื้นที่กับ อ่า ความสูงนะครับ ก็จะได้ volume นะครับ อ่า S อันสุดท้ายที่จะหา volume อย่างเดียวนะครับ ก็คือเรามีพื้นที่แล้วนะครับ ก็ในโปรแกรมนี้ก็จะการใช้งานอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือการหาพื้นที่จากรูปทรงนะครับ ในโปรแกรมนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ การใช้งาน ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็น อ่า area เอ็น อี พี หก นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ